การนึกถึงบุญบ่อยๆจะทำให้บาปไม่ได้ช่อง และจะทำให้ใจเรามีปิติ มีความสุขมีความเบิกบาน มีความภาคภูมิใจในกาลเวลาที่ผ่านมา ที่เราได้ใช้ทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้น เป็นไปเพื่อการสร้างบุญ คุณงามความดี เช่นเดียวกับ บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เช่นเดียวกับพระอริยเจ้า อรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า